ย่างไปให้ตายไปเจ็ดเพราะวันเป็ดเฮียไปใส่แล้ว
อืม
เมื่อเช้า
ตกใจมากเลยเมื่อวานนี้เห็นคลิปจ้ะ
เมื่อเช้านี่ขับรถมา เห็นเป็ดตัวนู้นไปมันไปนู่นเลย
โอ
อ้ยู่ไอ้ที่เขารถรถรถใหญ่ๆเขาจอด
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่า
ไปตายไกลเนอะ
เออมันมันมันไม่ได้ตายมันมันบินหนีอะไรเนี่ย
มันบินหนีใช่เบ็ดบินได้
เออมันหนี มันไม่ใช่ไปตายมันหนีตายเออเขาบอกว่ามันหนีตายมันกลัว
อ๋อมันกลัวใช่ไหมคะ
มันมันกลัว
แล้วแล้วเป็ดไก่นะแต่ตายเยอะไหมเมื่อวาน
เป็ดนี่เป็ดตัวใหญ่นี่น่าจะสี่ตัว
ค่ะ โอ้สี่ตัว
เป็ดตัวเล็กมีสองแต่ว่าคอกหนึ่งยังไม่เห็นอยู่เนี่ยที่มันออกมาเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ไก่ก็ สี่ห้าตัวนี่แหละ
โอ้สี่ห้าตัว เอ่อถามได้ไหมนะแต่
ฮะ
สาเหตุ
ไม่รู้น่าแต่
ว่าเป็นอะไร
น่าแต่ไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะโอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะนาแต่เอ่ออย่าไปถามเนาะอ่าไป